สวัสดีครับ สวัสดีชาวที่รักเกมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมกิจกรรมใหม่นั่นเองอ่าซึ่งวันนี้นะผมพี่ก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับกางเกงอีกแล้วนั่นเอง <laughs> ซึ่งจะเป็นกางเกงปีกนกอ่าสีอะไรวะเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกันนะผมว่าเป็นกางเกงปีกนกสีอะไร แต่ก่อนไปดูคลิป ฝากน้องๆกัน ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดซับกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเค
Okay.
มาไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าผมวันนี้กิจกรรมสายฟรีอย่าลืมมาจองตั๋วกาชานะผมนี่กดสมัครไป และนี่กิจกรรมสายฟรีพี่ต้องขออภัยด้วยนะผมสายฟรีไม่ได้อัปเดตให้เลยเอออันนี้ต้องเป็นความผิดพลาดของพี่นั่นเองเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปหน้าถ้ามีเวลาว่างนะ ตอนนี้พี่ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวจะมารีบเร่งให้ไวที่สุด เพื่อไม่พลาดกิจกรรมสายฟรีกันมากิจกรรมก็คือนี่เลยนะผมกิจกรรมกางเกงปีกนกขาวนั่นเองอ่าซึ่งตอนนี้พี่มีกางเกงปีกนกแดงนะอันนี้เขาเรียกว่ากางเกงปีกนกแดงที่พี่ใส่อ่ะส่วนอันที่เข้ามาใหม่ก็คือกางเกงปีกนกขาวนั่นเองอ่าซึ่งตู้นี้นะผมต้องใช้ลูกแก้วในการปลดล็อกนั่นเองอ่าพี่ต้องขอเรียกว่าลูกแก้วแล้วกันนะ ซึ่งภายในตู้นะผมก็จะมีกางเกงให้ด้วยนะผมแต่กางเกงในนี้ก็คือกางเกงของผู้หญิงนะผมนี่
Okay.
ใส่ได้เฉพาะผู้หญิง ส่วนของผู้ชายมันต้องใช้ลูกแก้วปลดล็อกนั่นเองอ่ะซึ่งภายในตู้ก็จะมีทรงผมมาด้วยนะผมนี่ทรงผมก็ประมาณนี้เลย คล้ายๆ skinhead เลยเว้ย <laughs> มาแล้วผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นรองเท้าปีกนกของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนั่นเอง หน้าตาประมาณนี้ ส่วนของอื่นๆก็จะเป็นเกลือ <laughs> ยอกก็จะเป็นกล่องสุ่มชุดต่างๆนานานะผมไม่ว่าจะเป็นชุด skin ปืนมีครบนะผมแล้วก็ของผู้ชายก็จะอยู่ทางด้านขวามือ อันนี้นั่นเองใช้สี่ลูกแก้วในการรับนั่นเองนะผมแต่ของผู้หญิงก็สามารถไปสุ่มหาได้ในตู้นะผมเออส่วนต่อมาก็เป็นเสื้อปีกนก
Okay.
รับจากไหนก็รับต่อเมื่อน้องมีลูกแก้วสองลูกนะครับผม ต่อมาจะเป็นทรงผมทรงผมก็ใช้หนึ่งลูกแก้วนั่นเองในการรับ หรือว่าน้องๆบางคนอาจจะดวงดีก็ได้นะผมก็สุ่มได้ไปเลยนั่นเองอ่าเรามาดูกติกาในการสุ่มดีกว่านะผมเฮ้ยหนึ่งครั้งฟรีว่ะครั้งแรกลดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จัดไปสิบครั้งก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรนะผมเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าได้กางเกงซะแล้วโอ้โหได้ลูกแก้วแล้วไอ้ครั้งแรกมันก็ออกมาให้ดีใจเนี้ยเออแล้วก็ต่อไปก็จะแบบอย่างว่าแหละ <laughs> มาก็รับทรงผมไปก่อนนะผมน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะผมถ้าน้องกดรับไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อหรือว่ากางเกงผู้หญิงเนี่ยคือมันก็ลูกแก้วมันจะไม่หายไปนั่นเองเข้าใจปะมาเดี๋ยวสุ่มไปอีกครั้งนึงเพื่อแบบดวงดี <laughs> นี่ไง ออกจากลูกเฮ้ยสิบครั้งแล้วเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ก็ตามสเต็ปนะผม <laughs> คือมันแบบ มันทำให้เราดีใจไง แบบบางทีดวงพี่อาจจะไม่ดีก็ได้ เออ พี่โทษตัวเองดีกว่า เออ ก็ดูเอาเองได้นะผม เออ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ออกอะไรบ้าง <laughs> คือมันออก ดีๆบ้างไม่ได้เหรอ มาหมุนฟรีอีก สามครั้งนั่นเองนะผม เออ มันก็สามารถเอามาย่อยนะครับ หมุนได้นะผม หรือว่าจะส่งไปในกระเป๋าเลยก็ได้นะผม เออ
Okay.
ส่วนตัวพี่พี่ก็ขอย่อยแล้วกันนะผม เผื่ออาจจะดวงดีไง แบบสุ่มได้กางเกงผู้หญิงก็ว่าไป แต่ก็ยากอยู่ <laughs> โอ้โห อีกสองครั้งก็มาส่งไปในกระเป๋าแล้วกัน โอเคครับผมก็กิจกรรมประมาณนี้แล้วกัน น้องคนไหนสุ่มไปแล้วหมดกี่เพชร หมดกันไปเท่าไหร่ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผม หรือว่าน้องคนไหนแบบหมดน้อย ไม่เยอะเนี้ย เอ้ย พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน มา อันนี้ก็ขอแถมแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้คุณหนูหูแมวนั่นเอง จัดไป เก้าเพชรแรก โอเค เก้าเพชรแรก ถือว่าไม่น่าเกลียด เอามา <laughs> จัดไปอีกครั้งหนึ่งครับผม ไป ฮึบ ฮึบ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง นี่มันต้องมาแบบตู้แบบนี้ เอ้ย ตู้แบบการันตีว่าต้องออก ไม่ใช่แบบ ตู้สุ่ม ไม่รู้ตู้สุ่มอะไร
Oh man, I should have finished those deep fried.
<laughs> ไม่รู้ตู้สุ่มอะไรจริง มาแบบนั้นนะคือ ถามว่าออกยากไหม สำหรับพี่นะ ความคิดพี่ พี่ว่าน่าจะออกยากนะ กางเกงปีกนกขาวอ่ะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
สำหรับตัว พี่นะแต่ ก็อาจจะไม่ แน่ น้องคนไหนแบบดวงดีไง อาจจะแบบออกเลยก็ได้ อืม นี่นะผมก็กิจกรรมตู้มีอีก สิบสาม วัน ให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผม อย่าลืม เข้าไปสุ่มสักนิดนึง เพื่ออาจจะดวงดี <laughs> แบบแต่ว่าบางคนแบบมีงบไม่จำกัดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะผม คือกางเกงมันเป็นกางเกงที่แบบว่านานๆกลับมาครั้งหนึ่ง โอ้ยนานเลยแหละ กว่าจะกลับมาอีกอะ่ะ ส่วนน้องคนไหนที่แบบว่าสุ่มไม่ได้ก็ต้อง ไม่ต้องเสียใจนะ <laughs> ไปเติมใหม่แล้วเข้ามาจัดเอาใหม่ เออ <laughs> ยอด โอเคก็ประมาณนี้เลยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมมาดูกัน ไอเซคุณใหม่ สวัสดีครับ